ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับ ที่บ้านเกาะทรายนะครับ ก็ต้องขึ้นมา อยู่บนหลังคานะครับผมผู้ชาย2ผู้หญิง3นะครับผม คนแก่1นะครับผม ก็ ตอนนี้ที่เกาะทรายนะครับ น้ำขึ้นสูงมากเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มฉุกเฉินแล้วนะครับ ข้างล่างก็ถ้าไปไม่ได้ก็ นี่นะครับตกลงกับ ป้าสร้อยแล้วนะครับว่า ต้องเสียสละหลังคา1แผ่นแล้วนะครับ ก็ต้องเจาะแล้วนะครับแล้วก็ต้องอพยพกันขึ้นไปบนหลังคานะครับ เพราะตอนนี้ เริ่ม ใกล้มิดล้อแล้วนะครับใกล้เข้ากระบะรถแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาอยู่บนห้อง ชั้น2ได้แล้วนะครับ ทุกคน ได้ที่หลบฝนเรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยดีนะครับผม ก็ต่อไปก็รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ ว่าน้ำจะลดไหมนะครับผม ถ้าน้ำยังไม่ลดเราก็ ต้องอยู่ตรงนี้อีกยาวๆนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็ยังติดอยู่บนหลังคาเหมือนเดิมนะครับฝนก็ยังตกมาต่อเนื่องน้ำก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เสบียงก็เริ่ม เหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็หวังว่าวันนี้น้ำคงจะลดนะครับผม
เหมือนเดิมนะคะยังสั่งการไม่ได้หลังแถลงนโยบายนะคะก็แต่ว่าได้อัปเดตกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมแล้วนะคะท่านภูมิธรรม แล้วก็มีการได้จัดทหาร ลงในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ได้อัปเดตมาแล้วก็ในของสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็มีการมีทำที่พักพิงไว้2ที่ที่แม่สายเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีการตั้งโรงครัวแล้ว แล้วก็มีตอนนี้เนี่ยสามารถ จัดอาหารที่โรงครัวเนี่ยได้ประมาณ 500-600 กล่อง ต่อมื้อนะคะซึ่งก็ยังไม่พอก็พยายามจะเร่งรีบตรงนี้ทันทีก็อัปเดตมาแบบนี้นะคะแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีการแถลงนโยบายนะคะแล้วก็หลังจากแถลงนโยบายก็จะสามารถ สั่งการได้เต็มที่นะคะก็พยายามหาข้อมูลไว้แล้วก็ให้ทุกคนเตรียมพร้อม ในเรื่องของการจัดการนะคะเพราะว่าต้องเร่งรีบ
จุดไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดอะคะ
มากๆค่ะ ก็ตอนนี้ที่อำเภอแม่สายก็หนักแล้วก็ เวียงเพิงคำนะคะก็เป็นสองพื้นที่ที่หนักมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ